สวัสดีนะครทุกทุกคนวันนี้ผมเข้ามาในซีที่เคยแจกไปแล้วนะครับจำได้ไหมครับซีที่ผมเคยแจกไปรอบก่อนที่ว่าแบบซีที่โกงที่สุดเลยประมาณนั้นนะคบผมเข้ามาในซีนและผมจะชีวิตรอดร้อยวันไม่สิเราเรียกว่าผมจะมาเล่นเกมนี้ร้อยวันมาดูกันนะครับผมจะรอดไหมจริงจรอันนี้ผมไม่ใช่โหมดฮาร์ดคอร์นะไม่สิผมว่ารอบนี้ผม จะอยากเอาเป็นแบบฮาร์ดคอร์ดีกว่าฮาร์ดคอรมันติ๊กตรงไหนนะผมหาวิธีติ๊กเป็นฮาร์ดคอร์ไม่ได้เพราะงั้นผมขอเป็นฮาร์ดแล้วกันนะครับผมอย่างแรกก็ตามสเต็ปเลยครับก็บพืชผลผลิตมันรักมันมันมากผลผลิตท้าีีก็เดี๋ยวก็น่าจะแบบ รวยเลยครับเก็บผลผลิตบอกเลยสบายมาฟาร์มนี้ต่อฮ่าฮเขาจะเก็บให้หมดเลยอี๋เหลือให้ไม่เจอ <c oughs> ผมก็ไม่ได้เล่นไม้ครับเกิงหรอนะครับแค่ผมรู้อยู่ว่าเขามักจะทำแบบนี้กันเขามักจะทำแบบนี้กันนี่แหละ <c oughs> แล้วผมก็จะไปเอาของ Blacksmith หน่อยนะครับผมนี่ได้เหล็กมาสก้อนทองมา3มก้อนออบซิเดียนอีกสก้อนแอปเปิลอีก2ก้อนซึ่งอย่างแรกที่ผมจะทำก็คือตัดไม้สัก2อันนะครับตัดไม้สองชิน้น คือได้เข้ามาในซีดนี้ก็คือแบบมีทุกอย่างมาป้อนเธอเลยครับอย่างแรกก็ครับครับวิงเทเบิลมาครับเป็นอันนี้มาสองอันเลยนะครับผมผมขอจัดแบบเอาครับวิงเทเบิลอันนี้เลยครับวางครับวิงเทเบิลแล้วก็ครับออกมาอืผมจะเอาเป็นพิกแอกล็กนะครับหนึ่งอัน ดาบทอง1อันดาบทองนี่คือไว้ป้องกันตัวเองนะครับเพราะมันเป็นโหมดทาร์เกิดชิมไม่สิบเป๊บน,นึงผมว่าผมควรจะเอาขวานนะครับแค่ว่าเออเรียกว่าไอเทมผมมันไม่พอผมว่าขุดอันนี้ไปก่อนนะซึ่งผมจะเลี้ยงไอรอนเกรย์ไว้นะครับเพราะว่ามันสามารถช่วยผมจัดการตัวอะไรสักตัวได้ ไม่รู้เหมือนกันตัวอะไรแต่รู้แค่ว่ามันช่วยได้อะครับเดี๋ยวผมก็จะไปที่นเนเธอร์ประตูนเนเธอร์เลยนะครับผมผมคิดว่าผมควรจะแบบจุดประตูทิ้งไว้ก่อนครับเนือขุดบล็อกแม,มากๆเสียงอันตรายออกกดแล้วกันนี่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะ บล็อกพวกนี้เอาไปด้วยนะคะขุดบล็อก,ก,กอันตรายก่อนอบล็อกมากมากเจ็บเจ็บก็อื่นขอขุดบล็อกแมงม้าอีกบล็อกมากมากโคตรอันตรายนี่ได้เกราอมมาสองอันนะครับบลอกมานี่ออซิเดียนไฟ ฟลินต์พิกแอกทองซึ่งผมก็ว่าจะแบบอ q ควิปสองสิ่งนี้ก่อนนะครัอ e ควิปอืมโอเคผมว่าผม,มจุดประตูเนเธอร์ไว้ก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวก่อนจะจุดขอทองหน่อยนะอืโอเคเขา้าตัวแล้ว บล็อกนึ่นี่ฮเฮเชครับครับมาเป็นบล็อกทองเรียบร้อยแล้วก็ต่อไปทำประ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 ปร,ร,ร,ระตูนั่นเองครับซึ่งบอกตามตรงว่าของเกลียดการสร้างประตูลแล้วเผื่อสร้างผิดสุดส,ดสร้างผิดชีวิตเปลี่ยนครับเพราะว่ามันจะโคตรนานเลย OMG โอ้ไม่แก่เคครับผมเปิดเนี่ยนะคบประตูมิติต่อไปคือตอนนี้ผมจะไปเอากรอกก่อนครับเพราะตอนนี้ต้องบอกว่ากรอกเอาอเอยังน้อยอยู่ยังเปรี้ยวไม่ได้ครับอืมถ้าใช้ไฟค่ายตัวนี้มันจะได้เปล่าเนื้อสุกอะจะได้เนื้อสุกับ ใช่ได้เนื้อสุกเยี่ยมงั้นผมจะใช้อันนี้ทําเนื้อสุกไปก่อนนะครับอย่างอันนี้ก็ขอเออกระโดดตีอีกคลิกหนึ่ง <No. S 1> ชีนะครับแล้วค่อยจุดไฟใส่ว่าวัวมันอึดครับ <No. S 1> นี่ <No. S 1> มก็จะได้คุก <No. S 1> นะครับ <No. S 1> จะได้แบบคุกมาแล้ว <No. S 1> สบาย no. สวยเนเื้อเข้าปองไฟสวยไม่แต่อย่างน้อยได้อาหารแล้วครับกินแอปเปิ้ลอย่ดีกว่าโอเคอ้าวตรงนี้มีฟาร์มข้าวเพราะงั้นขอหมดแล้วกันนะขอหมดเลย,นนะเลยจะบีดรูดด้วยเอยคครับตานี้โค้ดปลี ก็อันนี้ด้วยผมว่าเพิ่งเริ่มผมก็ได้ขบจบถกอ่านแล้วค่ะเดี๋ยวนะครัวิบบ่งเทเบิลยังอยู่ในตัวผมเนาะเ okay. คตวันนี้ผมจะคราบสิ่งที่เรียกว่าเกราะทองนะครับจะยังไม่ขบผมบจะยังไม่คราบตรงเกราะตัวนะครับผมจะคราบแค่ กางเกงก่อนเดี๋ยวกางเกงเข็มใส่ให้เลยไม่สิผมว่าผมครับเกาะตรงตัวไปเวลยดีกว่านี่เลยจะได้โหเริ่มมาแป๊บหนึ่งฟูโก้แล้วอะครับโคตรโหดเริ่มเกมมาแป๊บเดียวฟูทองเลยครับนด่ก็ ข้าวก่อนครับอย่างต่อไปไม่สิผมลืมครับสิ่งหนึ่งคือขวานทองนั่นเองครับเพราะว่าขวานทองเนี่ยสำคัญนะครับผมรู้สึกว่าผมควรจะตัดไม้ก่อนไม่ก็ไม้ชาวบ้านเนี่ยขี้เกียจตัดไม้ที่อื่นแต่ก็อะไรครับอาวุธทองมัน มีเวลาใช้คือมันใช้ได้แป๊บเดียวครับผมก็จะตัดไม้ที่แข็งที่สุดนะครับจะได้คุ้มจะตัดจนพังเลยแล้วผมก็จะไปตะลุยเนเธอร์กันคิดว่าทองฟูทองนี่คือมันไหวไปสู้เนเธอร์เปล่าครับผมว่ามันเนเธอร์มันอันตรายมากแต่ก็น่าจะไหวนะครับทองฟูแล้วนี่นะ ที่สิผมว่าผมยังไม่เปนเนเธอร์ดีกว่าพระาทิตจะตกดินแล้วครับพะาทิตจะตกดินแล้วแอคผมก็พังแล้วด้วยตอนวนี้ผมอาศัยบ้านวิลเลจเจอร์นอนไปก่อนดีกว่าคืนนี้ยังไม่เปรี้ยวค่ะเม่อ,อะไรจะมืดนะผมว่าเดี๋ยวผมจะอยู่บ้านวิลเลจเจอร์ก่อนเเอไย โปรเฟสน์เลยดิน่าเห็นดูจตกฟุ้งเลยเ <Huh? S 1> อาละแย่งที่นอยล์เลยเจอเอาครับเดย์ Today หนึ่งจบสิ้นครับแล้วคลิปนี้จะจบหลังจากไปตะลุยเนเธอร์นะครับเค่ <Okay. S 1> ไปเนเธอร์ต่อเลยแล้วก็ The End ดีเอ็นก็อยู่ใต้เนี่ยครับ เนเธอเสร็จเดี๋ยวก็คงต่อดีเอ็นเลยมั้งไม่ต้องคัญหาเลยสิไม่ต้องไปสร้าเเงเอนเดอร์พงเอนเดอร์โพด้ยวยก็สบายสีนี้ว้าไปก่อนนะจ้าอาา้าฮะเดี๋ยวนะเขามาแล้วผมเกิดที่ไหนผมเกิดที่ไหนหอื้ เกิดใต้โลกครับในเชื่อดเต็เลยนะี่นะอย่างแรกคือผมจะคราบเป็นไม้อันนี้มาปิดทางเข้าออกก่อนนะครับผมผมจะได้ไม่ต้องกลัวอะไร ทำไมมันสร้างไม่ได้มาดูแล้วห่างหน่อยมั้งเคครับต้องห่างจากประตูเนเธอร์หน่อยจะได้แต่บอกตามตรงว่าผมกลัวมิตินี้ผมไม่ชอบมิตินี้ครับบอกตามตรงจะว่าผม๊อสก็ได้แต่ผมไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย คือผมไม่ใช่ผูเ้เล่นไม้ครับเกิ่งครับผมเป็นผู้เล่นกาดไม่คือกิ่งเคยเอาตรงตรงแค่ผมรู้มาคร่าวๆว่าเขาต้องสร้างแบบบางประตูเนเธอร์ไว้อะครับตัวอะไรเข้าไปที่โลกเรา<ม>ซึ่งมันก็คงโลกาวีนาแต่ครับว่าขอเข้าไปอะครับไม่อยู่แล้ว ค,คลิปนี้คขาจบแต่เพียงเท่านี้ครับโวนเนเธอร์มากี๋ยวจะตัดไปอีกีตอนไปดีเอ็นอและการเล่นกับเล่น <c ười> ตัดคลิปต่อไปจัดก,การเอนเดอร์แมนครับอ่ะ <c ười> ครับพอ,อจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เจอก,กันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบาย